อันนี้คลิปดองครับ อันนี้คลิปดอง โอเคนะคลิปนี้เราอยู่กันในเกม Go Fishing นะอันนี้ part ที่ 2 แล้วนะครับ หลังจากที่ part ที่แล้วนั้นเราได้ทำการไปตกปลามาแล้วนะฮะก็อันนี้ก็ได้เป็นไปฟาร์มมานิดหนึ่งนะครับ ก็ได้เป็น ปลาที่หายากที่สุดของเกาะนี้นะฮะเดี๋ยวดูใน index นี่ครับปลาที่หายากที่สุดนะฮะ นี่เลย ก็สำหรับใครที่งงนะครับว่ามึงโผล่มา EP 2ได้ไงนะ ให้ ย้อนกลับไปดูในช่องใหม่ของผมนะครับ อันนี้จะลงในช่องเก่านะฮะ หรือเปล่า มาตอนนี้เรามีปลาทั้งหมด 226 ตัวนะครับ ดูปลาแต่ละตัวดิ หล่อเท่อะไรได้ขนาดนี้วะ โดยการที่ผมใช้ฟาร์มนะครับก็จะเป็นในส่วนของ auto fishing นะฮะ ตกปลาอัตโนมัติ โคตรหล่อเท่และ skill ก็ประมาณนี้นะ ประมาณนี้ โอเค เริ่มแรกเลยเราจะไปขายปลากันก่อนนะดูสิว่าจะขายปลาได้แบบให้เยอะหรือเปล่านี้ ขายทั้งหมดเลย ขายเลยไหม มาดูกันสิว่าเราจะได้กี่บาท อ่ะ เดี๋ยวก่อนขอลองขายตัวนี้ก่อนครับ จะได้กี่บาท ตัวนี้ขายได้10,000เดี๋ยวก่อนกูลืมเพิ่มเสียงแป๊บหนึ่ง อะไรเนี่ย เบ็ดฟรี ฮะเหยื่อฟรีเดี๋ยวก่อน กูได้เหยื่อฟรี แต่ขอขายตัวทั้งหมดก่อนโหได้มา100,000โหกูรวยเลยกูขายได้ทั้งหมดกูได้มา100,000นะครับ และตะกี้นี้ว่าเราได้เหยื่อมาหรือเปล่าเดี๋ยวก่อนนะครับ นี่เหยื่อบวก luck 200%มึงบ้าหรือเปล่า แล้วนี่ผมได้กล่องมาได้ไงวะ ใช่เราได้กล่องมาจากการตกปลานะครับ Big Gift ลองเปิดดูดิ ถึงใน64กูได้อะไรมาวะ มันเป็นเหยื่อไหม คูณ luck 300%เลยเดี๋ยวก่อนนี่มึงจะโกงเกินไปละ คือคลิปนี้ผมมีแผนว่าผมนั้นจะซื้อเบ็ดใหม่เว้ย แล้วเบ็ดที่เราจะซื้อก็จะเป็นเบ็ด เนี่ยครับ เบ็ดสีแดงนะ ซื้อดีไหม อ่ะซื้อมาก็ได้มา ได้แล้วเป็น เบ็ดอะไรก็ไม่รู้นะ ต่อไปนี่ก็จะเป็น เหยื่อนะ เอาเป็นเหยื่ออะไรดี เอาเป็นเหยื่อกัมมี่ ประมาณนี้พอ โอเคครับ ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปที่เกาะ Toxic Zone ฮะ ซึ่งเป็นเกาะที่ดีที่สุดนะตอนนั้นนะฮะ เพราะว่ากูอัดคลิปดองนะครับ ซึ่งเรือที่ผมใช้อยู่นี้มันกระจอกมากๆเลยนะ ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นเรืออะไรนะครับ ตอนนี้เราก็กำลังจะไปเกาะ Toxic นะฮะ แล้วก็ไปตกปลาที่นั่นนะครับ เมื่อไรกูจะไปถึงเกาะ Toxic Zone มาแหละไม่นานเหมือนกันนะเว้ยงั้นเราตกปลาไปด้วยได้ไหม ตกปลาไปด้วยพายเรือไปด้วยไง กูได้อะไรเนี่ย เดี๋ยว กูแค่จะตกปลาเล่นๆกูได้ปลาอะไรเนี่ย ตอนนี้เราเดินทางมาถึงเกาะ Toxic แล้วนะครับเป็นเกาะอัปเดตใหม่หรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจมีเพื่อนๆมาตกปลาเพียบเลยวะมีแค่หนึ่งคนเลยนะว้าวเกาะนี้ไม่มีอะไรแตกต่างเลยนอกจาก อันนี้โดนได้ไหมโดนแล้วตายไหม โดนแล้วไม่ตายไหมแค่ของตกแต่งโง่ๆนะเอ้ยลองตกปลาดิจะได้ปลาดีๆเปล่าก่อนครับก่อนที่เราจะไปตกนะ คือชอบนี้ผมพลาดอะไรบางอย่างไว้คือมันจะมีเป็น บูธนี่บูธมีบูธดวงบูธอะไรก็ไม่รู้ด้วยเพราะฉะนั้นเราจะซื้อนะครับซื้อบูธดวง strength คงไม่ต้องการหรอกนะ strength เรามันเทพอยู่ด้วยไงเพราะว่ามันมี auto click ไม่ใช่ มาเลยบ้านรวยเกมมิ่งไม่รู้สึกว่าเราจะตกปลาได้หรือเปล่านะระบบ autopilot ตกปลาอัตโนมัติจะได้ปลาดีๆไหม โอ้โห กูดึงปลาไม่ได้เลย10 นาทีต่อมาหลังจากนั้นนะครับทุกคนนี่ครับตอนนี้เรามาถึงเกาะใหม่กันแล้วนะก็ระหว่างทางผมก็ได้ทำการตกปลาไปแล้วครับนิดนึงแล้วบูกูก็หมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะโคตรเชี่ยเลยไหนดูดิว่าปลาที่เราก็ ทุยปลาที่เราตกได้คือปลาอะไรมั่งว้าวนี่มันปลาแปลกประหลาดเพียบเลย ลองขายทั้งหมด หุยได้มา200,000 200,000นี่ซื้อเลยได้บ้างมีอะไรให้ผมซื้อไหมผมพร้อมเหมาอ่ะเอาดิว่าเราเก็บตังค์ไว้ซื้ออีกอันหนึ่งดีกว่าวะและเราจะใช้เป็น นี่ speed ใช้เหยื่อนี้ใช้เหยื่อที่ดีที่สุดครับทุกคนต้องเป็นปลาดีๆแล้วล่ะ ตกปลาอัตโนมัติ ขอเป็นปลาดีๆนะเถอะ โอ้เฮ้ยนี่กูได้หอยขอเป็นปลาดีๆนะเถอะ ปลาตกโคตรง่ายเลย ขอเป็นปลาระดับ epic จะได้ไหม ขออันนี้มันดีๆหน่อยดิวะเฮ้ย หุย หุย กูได้เบ็ดอะไรมาขอดูหน่อยสิ ได้เบ็ด หุยเบ็ดนี้โกงใส่เลย นี่เบ็ดอะไรเนี่ยซาโนโรส snowman บวกดวงแล้วก็บวก strength ไปเลยขอ sell ปลาหน่อยครับ จะขายปลาได้สักเท่าไหร่ ตุ่ม หุยได้มาแสนโหได้มา100,000เพราะฉะนั้นเราจะมาซื้อบูธกับเขานะครับ auto ไปเลย auto fishing จะได้แบบ นะปลาดีๆหรือเปล่า หุย100 กิโลไม่ใช่100 กิโลมันแค่น้ำหนักกว่าแค่47 กิโล1ชาร์จเซต่อมาครับทุกคนพอหยุดหยุดกันครับไหนดูดิตกได้ปลาอะไรมั่งนะเฮ้ย red dragon เราตกได้มังกร ลีลี กูตกได้มังกร มันหล่อเท่เลยนะได้ขนาดนี้ว่าตกได้มังกรลองไปขายดิจะได้สัก500,000ไหมจะได้สัก500,000ไหมขอขายปลาเนี่ยครับ sell ทั้งหมด วิ500,000อยู่นะ ตอนนี้เรามาเข้าสู่โซน toxic แล้วครับ อุ้ยโอ้ยกระชากแรงจัดปลานี้ตกไปเรื่อยครับก็ toxic นี้ มันชิลอะไรได้ขนาดนี้วะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไหวไหม ไหวไหมเดี๋ยวก่อนไหวไหม ได้ปลา toxic มาอีกแล้วนี่มันหล่อเท่เลยได้ขนาดนี้วะไหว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  toxic shark มันคือปลาอะไรวะกูตกได้มาหลายครั้งแล้วเฮ้ยเราจะไปขายปลากันนะทุกคน ขอขายปลาหน่อยดิทั้งหมดเลย วิเรามี1 ล้านแล้ว มี1 ล้านแล้ว นะต่อไปก็ต้องทำการมากับ shop นี้เว้ยแล้วใครมันตกได้งูเนี่ย ซื้อมาอย่างละ2ครับ เอาจะตกยาวๆแล้วก็ซื้อเป็น เหยื่อไหมเฮ้ยแม่งตกได้แต่ปลาดีๆว่ะเพราะฉะนั้นเราจะ ไอ้นั่นนะครับ equip เป็นเหยื่อนี้เหยื่อ rainbow นะแล้วก็ ใช้เป็นบูท มันหล่อเท่เลยได้ขนาดนี้วะ แล้วก็ทำการตกปลาเลย มา ขอตกปลาด้วยคนนะเพื่อน หุย ปลาตัวตะกี้ครับตกโคตรยากเลยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน พอแค่นี้ก่อนไว้คนดู ปลาตะกี้นี่ตกโคตรยากเลยแต่พอแค่นี้ก่อนตอนนี้เหยื่อเราหมดแล้วนะฮะ แล้วเมื่อจะเป็นอะไรเนี่ย อันนี้จะเป็นบูธดวงอัตโนมัติคืออะไรก็ไม่รู้นะ ผมขอไปขายปลาก่อน ตอนนี้เราตกปลามาได้สักพักแล้ว ขายปลากันนะคนดู ได้มา1.5 ล้านว่ะสวยงาม นะเดี๋ยวเราจะเอามาซื้อเบ็ดใหม่นะมาเลย ซื้อเบ็ด ไม่ใช่เบ็ดสีเหยื่อไอเวนเหยื่อ rainbow เหยื่อเดิมตกปลาเป็นอัตโนมัติแล้วก็ equip เหยื่อ เป็นเหยื่อ rainbow นะครับ ทุกคนครั้งนี้ปลาตกยากจัด กูเพิ่งออก จากตัวคอมได้ไม่ถึง10 วินะ ครั้งนี้มันจะเป็นปลาหายากนะครับ กูต้องใช้พลังการคลิกเป็นขั้นสูงสุดจะได้แล้วจะได้แล้วจะได้แล้ว โหปลาตัวนี้ตกยากจังวะตัวนี้คุณอาจจะไม่ได้ยินเสียงเมาส์นะหรืออาจจะได้ยินนะซึ่งมันดังมากๆ จะได้แล้ว จะได้แล้ว ได้ไหมวะ จะได้แล้ว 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 โอ้ my god หยุดเลย กูหยุดเลย ปลานี้ทำให้กูปวดแขนอย่างหนัก 1 ใน 550,000เลย ว้าว Big Eye อะไรเนี่ย Big Eye อะไรวะ แค่เนี้ย แค่ปลาเชี่ยนี่ ทำให้กูปวดมืออย่างมหาศาล มึง ไอเวร กูนึกว่าเป็นปลาที่ดีปะโถเว้ย ตกต่อเลย โอเคนะ ตอนนี้ ว่าเราตกปลามามากพอแล้ว เราจะหยุดก่อนนะ ไหนดูดิว่าปลาที่เราตกเนี่ยจะได้เป็นปลาอะไรมั่ง ลองเปิดกระเป๋าดู หูได้เป็นปลาแบบ ปลากระจอกเพียบเลยนะ เราจะลองเอาไปขายครับ จะแตะ2 ล้านหรือเปล่า เดี๋ยวลองเอาไปขายดู Sell แอร์ วิได้มา3 ล้าน ซื้อเบ็ด spider ได้ใช่ไหม ซื้อเลย มาครับ ขอซื้อเบ็ด spider หน่อย มา เรียบร้อยได้มาแล้วเบ็ด spider โคตรหล่อเท่มันหล่อเท่อะไรได้ขนาดนี้วะเนี่ย โคตรหล่อเท่เลยเบ็ด spider ไหนดูดิ ดีโกเบ็ดคริสต์มาสกระจอกกระจอกวีกนะ ดีขึ้นมานิดนึงนะ สำหรับคลิปนี้น่าจะปิดไว้เพียงเท่านี้แหละ